ตราช้าง เปลี่ยนมุมเปล่าเป็นมุมโปรด วันนี้เรามีไอเดียเปลี่ยนมุมสนามหญ้าโล่งๆในบ้านให้เป็นมุมโปรดกันครับ สามารถทำได้ง่ายๆ โดยใช้แผ่นโปร่งแสงตราช้างลอนกันศาสตร์ที่จะเป็นวัสดุหลักในการช่วยให้มุมโปรดนี้เกิดขึ้นได้ครับ เนื่องจากช่วยกระจายแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดี เหมาะกับการใช้งานภายนอก ทนทานต่อทุกสภาพอากาศ เพราะทำมาจากวัสดุโพลีเอสเตอร์เรซินชนิดพิเศษ เสริมความแข็งแรงด้วยไฟเบอร์กลาสคุณภาพสูง โดยใช้คู่กับโครงสร้างไม้เพื่อให้ได้รูปแบบที่ดูโปร่ง สวยงาม และเป็นธรรมชาติครับ เริ่มจากเราต้องวัดพื้นที่ขนาดของพื้นที่โดยประมาณ สามคูณสี่ เมตร โดยสถานที่ที่เหมาะแก่การติดตั้งควรเป็นที่โล่งหรือเป็นสนามหญ้า ขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งโครงสร้าง เริ่มจากการนำเพลทเหล็กสำหรับยึดเสาติดตั้งเข้ากับฐานรากคอนกรีต นำไม้คานและไม้จันทันมาบากปลายไม้ออกทั้งสองข้าง ติดตั้งไม้คานทั้งด้านหน้าและด้านหลังเข้ากับเสาด้วยน็อต จากนั้นนำเสาติดตั้งเข้ากับเพลทเหล็ก เราจะใช้ไม้จันทันจำนวน ห้า ตัวเพื่อรองรับไม้แป โดยเว้นระยะห่างเท่ากันแต่ละจุดไม่เกิน หนึ่ง เมตร และนำไม้แปวางระยะห่างเท่าๆกันอย่างน้อย ห้าสิบ เซนติเมตร หลังจากการเตรียมส่วนโครงสร้างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำวัสดุสำคัญ คือแผ่นโปร่งแสงตราช้างลอนกันศาสตร์สีชา มาตัดให้มีความยาว สาม เมตร จำนวน สี่ แผ่น ติดตั้งแผ่นโปร่งแสงตราช้างลอนกันศาสตร์ลงบนไม้แป โดยเจาะนำด้วยสว่านก่อน แล้วจึงขันสกรูพร้อมด้วยแหวนยางยึดที่สันลอน วางแผ่นโปร่งแสงแผ่นถัดไป โดยใช้ซิลิโคนยาแนวตามสันลอนอย่างน้อย สอง เส้น และควรมีระยะซ้อนทับอย่างน้อย ห้า เซนติเมตร หรือ สอง ลอน จากนั้นยึดเข้ากับไม้ด้วยสกรู นำไม้มอบข้างยึดปิดขอบลอนด้านซ้ายและขวาเพื่อความเรียบร้อยครับ เราสามารถนำของมาตกแต่งเพิ่มเติม เพื่อสร้างบรรยากาศให้เหมาะกับเป็นที่พักผ่อนของบ้านเพียงเท่านี้จากมุมเปล่าในสวนก็กลายเป็นมุมโปรดที่สวยงามอย่างมีสไตล์ด้วยแผ่นโปร่งแสงตราช้างลอนกันศาสตร์ครับ ครั้งหน้าเปลี่ยนมุมเปล่าเป็นมุมโปรดจะพาท่านไปพบอะไรติดตามชมกันนะครับ เปลี่ยนมุมเปล่าเป็นมุมโปรด